อ่ะลำดับต่อไป สิ่งที่ ดีงามนะย่อมที่จะบังเกิดเกิดขึ้น ได้นั่นเนี่ย มันเกิดจากการลงมือกระทำ นะลงมือกระทำคือทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่จะต้องทำเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ มัน คือทาน นะมันชำระร่างจิตใจแล้วก็มันทำใจให้รู้เท่าทัน นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่ง นะมันให้ทาน นะมันทำทำความเข้าใจ แล้วก็ มันรู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย นะเปิ้นบอกว่าถ้าเรามี ประธานสี่ นะในธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเนี่ย พระเจ้าตรัสว่าประธานสี่สัมมาประธานสี่นั่นเนี่ยนั่นก็คือ สิ่งที่ บ่งบอกเป็นเครื่อง ชำระร่างสิ่งที่บ่ดีบ่งาม นั่นก็คือหลักธรรมเกี่ยวกับความเพียรสี่ประการ ความเพียรจักบังเกิดได้นั่นเนี่ย นะทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดเกิดขึ้นได้นั่นเนี่ย มันย่อมที่เกิดจากการเท่าทั้งหลายนั่นเนี่ยลงมือกระทำ นะทำในสิ่งที่ดีที่งามทำในสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ มันก็ย่อมที่จะส่งผลไปในทางที่ดี ตรงกันข้ามกันนะอาจบางครั้งบางทีอาจจะไปพลั้งเผลอ นะโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีต่างๆนะมันก็ย่อมส่งผลไปดังที่ เหตุที่เราได้ทำกันไว้ นะหลักธรรมแห่งความเพียรนั่นเนี่ยนะดังตีอานาปานสติเนี่ยเป็นบอกว่ามีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ละอวิชชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ต่างๆนะสัมมาประธานสี่นั่นเนี่ยข้อที่หนึ่งนะเป็นก็บอกว่า สังวรประธานนั่นก็คือเพียรระวัง นะเพียรระวัง บ่ให้อกุศลกรรมนะอกุศลธรรมมันก่อเกิดขึ้นภายในจิตภายในใจ เพียรระวังเป็นว่าเพียรระวังแต่อย่าระแวง เพียรระวังที่นี่ก็คือว่ามันเฝ้าสังเกตมันเฝ้าดูมัน พิจารณาไปตามสิ่งที่ปรากฏที่เห็นณปัจจุบันนั้นๆ นะเมื่อสิ่งบางสิ่งบางอย่างมันก่อเกิดขึ้นนะมันจะให้เกิดความ สุขใจก็ตามนะตกใจก็ตามต่างๆนะให้เขามันเฝ้าสังเกตมันเพียรระวังในการที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วก็พิจารณาไปตามความเป็นจริงที่มันปรากฏอยู่ อันที่สองนะเมื่อเพียรละแล้วนั่นเนี่ยก็ต้องเพียรฆ่ามัน นั่นก็คือปหานประทาน ปหานประทานนั่นก็คือเพียรละ นะละในสิ่งที่ บ่ดีบ่งามที่มันจะก่อเกิดขึ้นนะภายในจิตภายในใจต่างๆหรือแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันหลงคล้องข้างอยู่นั่นเนี่ย นะครับควรจะต้อง สลัดมันทิ้งออกไปต่างๆละทิ้งมันไป นะฆ่ามันให้ตายไปอย่างต่างๆเหล่านี้ นะและสำคัญทำอันหนึ่ง เมื่อเพียรละเอ่อเมื่อเพียรระวังเพียรละแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเพียรลงมือกระทำนั่นก็คือทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่งดังที่กล่าวไปแล้ว นั่นก็คือ ทำให้มันมีทำให้มันเกิดทำให้มันเจริญยิ่งขึ้นไปนั่นก็คือภาวนารับประทาน ภาวนาประทาน นะนั่นก็คือ ทำให้มันเกิดขึ้นทำให้มันดีขึ้นทำให้มันมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปต่างๆนั่นก็คือสิ่งที่ ย่อมที่จะก่อประโยชน์ เมื่อเพียรละ เมื่อเพียรระวังเพียรละเพียรทำให้เกิดขึ้น และสำคัญทำอันหนึ่ง นั่นก็คือเพียรอนุรักษ์รักษา นะนั่นก็คืออนุรักขณาประทานนั่นก็คือการตีว่าเพียร รักษาสิ่งที่เฮาก่อเกิดขึ้นมาทำในสิ่งที่มันดีมันงาม ขึ้นมาก่อเกิดขึ้นมาในภายในจิตภายในใจนั่นเนี่ย นะก็รักษาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยให้มันมีเพิ่มมากขึ้น นะเพิ่มมากขึ้นยิ่งขึ้นไปต่างๆนะถ้าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยถ้าเฮามันเพียรทำในสิ่งที่ มันเป็นประโยชน์และเป็นคุณกับเฮานั่นเนี่ยมันก็จะยอมส่งผล นะส่งผลไปในทางที่ดีที่งามต่างๆนะเพียรระวัง เพียรละ นะเพียร ทำเพียรทำแล้วก็เพียรอนุรักษ์รักษาให้มันดีมันงามให้มันก่อเกิดขึ้น นะยิ่งขึ้นไปต่างๆอันนี้นี่คือความเพียรสี่ประการ นะสัมมัปปธานสี่ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะถ้าเราหมั่นเพียรละเพียรระวัง นะเพียรรักษา และแล้วก็หมั่นเพียรทำต่างๆนะย่อมที่จะส่งผลและเกิดก่อเกิดความอัน เป็น มงคลกับตัวเก่าในชีวิต แต่พระบอกว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นะเมื่อตะวานะกลับไปวัดคำน้อยเพราะว่าไป ร่วมงานสวดศพอัยการจังหวัด ซึ่ง อัยการคนนี้เนี่ยนะเปิ้นเป็นผู้ที่ มีความเพียรระวังนะและก็มันสั่งสม นะคุณงามความดีต่างๆนะเมื่อมีแล้วเปิ้นก็พยายามที่จะแบ่งปัน แบ่งปันที่ใครๆหลายๆคนนะบอกใครที่จะได้ยะนั่นก็คือเปิ้น ทุกๆเดือนนั่นเนี่ยเปิ้นจะบริจาคโลงศพเมื่อกับวัดศรีเรือง แต่เมื่อตะวา วันก่อนวันก่อนนะวันก่อนตอนช่วงเย็น เปิ้นก็ไปเล่นออกกำลังกาย นะไปตีแบดมินตัน พอกำลังที่คณะที่กำลังเล่นอยู่นั่นเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีสุขภาพ ก็ถือว่าดีพอสมควร ไปเล่นได้เพียงแค่แป๊บเดียวนะเกิดอาการ ช็อกแล้วก็ดอกไปตามนั่นนะกลางสนามแบดมินตันนั่น นะ พอหลังจากที่หมอมาพาพิสูจน์แล้วนั่นเนี่ย นะเปิ้นก็บอกว่า หัวใจขาดเลือดแบบฉับพลันต่างๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคนเฮานั่นเนี่ยนะเปิ้นบอกว่ามันมีเพียงแค่ เส้นบางๆที่มันกั้นเอาไว้ นะระหว่างความเป็นกับความตาย นะที่เปิ้นบอกว่าอัจเชวกิจจมาตัพพังโกชัญญามะระนังสุเว นั่นก็คือว่ามันทำความเพียรเสียแต่วันนี้ ใครจะรู้ว่าความตายจะมีแม้ในพรุ่งนี้ต่างๆหรือว่าวินาทีข้างหน้านี้นะเอาก็บ่สามารถที่จะ รับรู้รับทราบแล้วก็ ฮู้ ว่าเหตุสิ่งใดมันจะเกิดขึ้นกับตัวเก่าและกับตัวเฮา และบุคคลรอบข้างเฮาจะเกิดอะไรขึ้นและ เวลาที่มันจะต่อเนื่องกันไปนั่นฉะนั้นแล้วเนี่ย นะเพียรทำสิ่งที่ควรจะต้องทำ เพียรรักษา นะสังวรประทาน นะเพียร จะรักษา นะเพียร ปหานะประทานนั่นก็คือมันในการที่จะละ นะแล้วก็ มันในการที่จะทำ นะอารักขณา ภาวนาประทานนั่นก็คือเกี่ยวกับลงมือทำให้มันเกิดเกิดขึ้นและก็สำคัญที่สุด นั่นก็คืออนุรักขณาประทานนั่นก็คือสิ่งที่ทำแล้วที่ดีที่งามกับเพียรรักษาไว้ นั่น นะต่อจากนี้ไปใช้โอกาสสักนิดสักน้อยหนึ่ง นะมันทำความเพียรให้มันก่อเกิด ให้มันเห็นเป็นมรรคเป็นผลก่อเกิดความดีงามกันต่อไป